ก็ถ้าท่านใดที่ต้องการจะสนับสนุนหนูก็สามารถสแกน QR code ได้ที่ตรงนี้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
หุ้นซิ่งดีฤทัยสวัสดีครับหุ้นซิ่งดีฤทัยประจำวันที่
หุ้นซิ่งดีฤทัยสวัสดีค่ะ
11 กรกฎาคม 2566 ครับ
คลิปนี้ไม่ได้เป็นการชักชวนให้ซื้อหรือขายหรือให้ลงทุนแต่อย่างใดเป็นเพียงการวิเคราะห์หุ้นเท่านั้นนะคะ
เสียงอ่ะ เหมือนไม่สบายเนาะครับวันนี้ตลาดบวก 6.38 ครับอยู่ที่ 1496.89 เพราะอะไรลูก
เพราะว่ามีแรงซื้อมาจากกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์ค้าปลีก แล้วก็มีแรงขายมาจากกลุ่มพลังงาน การแพทย์การเงิน แล้วก็ธนาคารค่ะ
ครับแนวรับจะเป็นตรงนี้ครับ 1482.64 ตามฟิโบนะครับแนวต้านจะเป็นตรงนี้ครับ 1511 นะ 1511 นะครับ ถ้าเบรกได้ก็จะไปลุ้นที่จุดนี้ นะครับจุดนี้คือตรงไหน ก็คือ 15 ประมาณ
20
1520 นะครับ 1520 เนาะ
ค่ะ
โอเคครับกลับไป time frame 15 นาทีตามรูปแบบที่เราวางไว้นะครับ15 นาที5 นาที 10 นาทีประมาณนี้ครับ ตัวที่1ครับตัวนี้ติดสแกนแล้วเนาะเมื่อวานแล้วก็ยังเดินทางต่อแล้วก็ลุ้นไปต่อด้วยครับเพราะว่ามีวอลลุ่มเข้าปิดโดดท้ายตลาดด้วยนะครับก็คือ
ค่ะ ค่ะ
ESSO
เอสโซราคา 9 บาท 15 สตางค์บวก 25 สตางค์ค่ะ
ตั้งข้อสังเกตตรงนี้นะครับ มี banker เข้าเป็นทางขึ้นเขาเลยนะ
ค่ะ
ครับตรงนี้แต่ว่าเสี่ยงลงตรงนี้เหมือนกันนะครับ ก็น่าจะโซนสีแดงนะพอดูแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ขึ้นแท่งยาวเลยนะครับตรงนี้ไปลุ้นเบรกที่9บาท25นะครับถ้าเบรกได้ก็ลุ้นไปต่อนะครับถ้าเบรกไม่ได้ก็ต้องลงมาพักก่อนเพราะว่าแท่งค่อนข้างใหญ่ นะครับ
ใช่ เอสโซเป็นหุ้นเทรนด์ขาขึ้น เป็นหุ้นเกี่ยวกับทรัพยากร ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value เฉลี่ยอยู่ที่ 168 ล้านบาทค่ะ แนวรับ 9 บาทถ้วน แนวต้าน 9 บาท 25 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 9 บาท 35 สตางค์ค่ะ
เอสโซ volume 11 ล้านนะครับซื้อเข้าขายออก 4 ล้านแล้วก็มี ATC 2 ล้านด้วยนะครับจุดที่น่าสนใจของ ESSO ก็คือว่าเขาเพิ่ง ขึ้นแท่งนะครับแล้วก็เบรกจุดนี้แล้วด้วยนะครับเบรกโซนนี้ขึ้นไปนะครับ
ค่ะ
ก็คือ sideway มาเรื่อยๆแล้วก็ ขึ้นแท่งเหมือนลุ้นกลับตัวตามภาวะน้ำมันเนาะ
ใช่ค่ะ
สำหรับ ESSO ครับ
เดินต่อไปเลย
ต่อไปนะครับ PRM
PRM ราคา 6 บาท 55 สตางค์บวก 50 สตางค์ค่ะ
ตัวนี้ก็ปิดโดดเนาะ นะครับแล้วก็มี
ใช่
volume เข้าท้ายตลาดนะครับตรงนี้แล้วก็ banker ด้วยนะครับตรงนี้น่าสนใจเหมือนกัน Time Frame Day จะเป็น ขึ้นแท่งทรงกลับตัวแต่ว่า จังหวะน่าสังเกตตรงนี้ครับ2จุดนี้ จุดนี้ขึ้นแท่งแล้วก็ ไปต่อใช่ไหม
ใช่
ขึ้นแท่งไปต่อตัวนี้ขึ้นแท่งแล้วก็ไปต่อนะครับตรงนี้จุดนี้นะครับตรงนี้ขึ้นแท่ง ลุ้นไปต่อนะครับแต่ว่าจะไปหรือเปล่านะครับไปลุ้นเบรกที่6.85 บาท นะครับ แถว6.85 บาทนะถ้าเบรกได้ก็ลุ้นกลับตัวแต่ว่าตั้งข้อสังเกตตรงนี้ครับ
ใช่ค่ะ
volume ไม่เท่าไหร่นะเพิ่งขึ้นแท่งวันเดียวนะสำหรับ PRM ครับ
PRM เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับบริการขนส่งโลจิสติกส์ ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี Value รายได้อยู่ที่ 44 ล้านบาทค่ะ แนวรับ 6 บาท 35 สตางค์ แนวต้าน 6 บาท 65 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 6 บาท 85 สตางค์ค่ะ
พรุ่งนี้นะ ถ้ายืน sideway ได้ถือว่าเก่งนะสำหรับ PRM ครับ
ค่ะ แล้วก็ PRM มีค่ะว่า บวกแรง 6% ลุ้นกำไรปีนี้
อ๋อ
New High 1.9 พันล้านบาท
นี่ไง
โต 24% โบรกเกอร์เชียร์เป้า 10 บาท ข่าวจากข่าวหุ้นค่ะ
ข่าวตรงนี้ครับข่าวตรงนี้ครับของข่าวหุ้นนะครับก็ฝากไปหาข้อมูลด้วยนะครับสำหรับอะไรนะ
PRM
PRM ครับหุ้น
โลจิสติกส์
อาล่ะหุ้นเรือ
ใช่
ครับตัวต่อไปครับซาบาย
สบาย ราคา 8 บาท 35 สตางค์ วันนี้ก็ถือว่าไซด์เวย์ค่ะ 15
ใช่ไหม
ใช่
เขาหล่นมาต่ำสุดนะ time frame day นะครับหล่นมาต่ำสุดที่ 7.95 นะครับตรงนี้แล้วก็ เหมือนจะดันตัวกลับถ้าเราสั้นได้ก็สั้นนะครับเพราะว่าสบายยังมองว่ายังลงอาจจะไม่สุดด้วยนะครับแต่ว่าน่าจะเด้งขึ้นมานิดกลับเด้งกลับนิดนึงนะครับแล้วก็อาจจะเสี่ยงหล่นต่อก็ฝากเพื่อนพิจารณาครับสำหรับสบาย
ค่ะ ค่ะ สบาย เป็นหุ้นเทรนด์ขาลง เป็นหุ้นเกี่ยวกับเทคโนโลยี ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ 87 ล้านบาทค่ะ แนวรับ 8 บาท 20 สตางค์ แนวต้าน 8 บาท 45 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 8 บาท 55 สตางค์ค่ะ
Time frame 15 นาทีก็จะเห็นว่าเขาพยายามยืนระยะที่ 8 บาทนะ
ใช่
ครับยืนไม่ให้หลุดนะไม่ให้หลุด 8 บาท พยายามยืนระยะ sideway ยืนและระยะเพื่อรออะไรสักอย่าง รอ volume เข้านะครับแต่ว่า volume จะเข้าไหมนะครับต้อง ฝากดูหน้างานครับสำหรับสบายครับ
ต่อไปเลย
แล้วต่อไปนะครับเดี๋ยวนะยืดนิดนึง ก็คือ BRI
BRI ราคา 9 บาท 5 สตางค์ บวก 45 สตางค์ค่ะ
ตัวนี้ time frame 15 ก็คือขึ้นไป โดดที่ 9.05 นะ
ค่ะ
แล้วก็ยืนได้ด้วยนะครับอันนี้ก็ volume เข้ามากกว่าขายออกแล้วก็ banker ก็จะเป็นทรงทางขึ้นเขานะครับสำหรับ
ค่ะ
BRI ครับ time frame day จะเป็น แบบนี้ครับก็คือลงมาต่ำสุดที่ 7.65 นะครับตรงนี้แล้วก็ดันขึ้นมาดันเรียกว่า rebound ขึ้นมาที่ 9 บาทนะครับพยายามยืนระยะได้จุดเบรกจะเป็นแท่งนี้ครับ10
9 บาท
บาทนะ30 สตางค์นะครับถ้าเบรกได้ก็ลุ้นกลับตัวนะครับ
BRI เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ก่อสร้าง ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี Value รายได้อยู่ที่ 63 ล้านบาทค่ะ แนวรับ 8 บาท 90 สตางค์ แนวต้าน 9 บาท 20 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 9 บาท 40 สตางค์ค่ะ
ทีนี้มันตั้งข้อสังเกตตรงนี้ก็คือ เขายกตัวจากจุดล่างสุดแล้วก็ยกตัวกลับขึ้นไป อันนี้ก็คือลุ้นนะครับแต่ว่าจุดที่พ่ออันนี้ข้อมูลลูกหมดเรียงหมดแล้วก็จะเป็นข้อมูลของพ่อนะ
หมดแล้ว
พ่อไปค้นดูของ BRI เขาจะมีข่าวนะครับ มีข่าวเกี่ยวกับการตั้งบริษัทย่อย แล้วก็ลงนามในสัญญาร่วมทุนนะครับตรงนี้ก็ฝากเพื่อนไปหาข้อมูล ของ Settrade นะครับข่าวจาก Settrade บริษัท BRI นะครับแจ้งตั้งบริษัท ร่วมทุนกับบริษัท Asian Wellness
ค่ะ
ครับตรงนี้นะครับ เมื่อวันที่ 23 มิถุนายนครับตรงนี้คือข่าวของเขานะครับสำหรับ
อืม
BRI นะครับอ้าวอยู่ไหน ต่อครับ
<laughs> แล้วต่อไป
ต่อไปนะครับ
ใช่
ทิปโก้
ทิปโก้ราคา 11 บาท 50 สตางค์บวก 30 สตางค์ค่ะ
ตั้งข้อสังเกตว่า วอลลุ่มขนาดเล็กนะครับ เขาทยอยเข้าเก็บ นะครับ
ค่ะ
ทำให้ตัวหุ้นขึ้นไปโดดที่ 11.50 นะครับ Time Frame Day จะเป็น ส่งโซนบนแล้วนะ
หมดแล้ว
ขึ้นไปโซนบนรอไปลุ้นเบรกที่ 12 บาท ให้ได้ก่อน แล้วก็มีเบรกใหญ่ที่
ค่ะ
12 บาท 60 สตางค์นะครับตรงนี้ แต่ว่าจุดที่ตั้งข้อสังเกตก็คือ วอลลุ่มเข้าแต่ไม่ใช่แท่งใหญ่นะครับ
ค่ะ ทิปโก้เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับอุตสาหกรรมอาหาร ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ 35 ล้านบาทค่ะ แนวรับ 11 บาท 20 สตางค์ แนวต้าน 11 บาท 70 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 12 บาท 10 สตางค์ค่ะ
พ่อพยายามหาจุดที่น่าสนใจของเขา แต่ว่าอยู่ในโซน overbought แล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ครับ ตัวต่อไปนะครับ
ค่ะ
ECF
ECF ราคา 1 บาท 29 สตางค์บวก 1 สตางค์ค่ะ
จริงๆลุ้นกลับมาหลายรอบแล้วแต่ยังไม่กลับนะ
ค่ะ
สำหรับ ECF Time Frame 15 นาทีก็ไม่มีอะไรนะครับ Sideway Time Frame Day ก็ จุดต่ำสุดจะเป็น 1.26 เนาะ
ค่ะ
ตัวนี้ก็ลุ้นกลับตัวเหมือนกันนะครับ ขึ้นมาที่ 1.29 รอไปเบรกที่ 1.32 นะครับ ถ้าเบรกได้ก็
ค่ะ
ไปลุ้น เบรกอีกรอบหนึ่งที่ 1.42 ครับสำหรับ ECF ครับ
ECF เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับสินค้าอุปโภคบริโภค
ชัดเจนนะลูก
ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี Value Ready อยู่ที่ 33 ล้านบาทค่ะ
ครับ
แนวรับ 1 บาท 26 สตางค์ แนวต้าน 1 บาท 32 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 1 บาท 36 สตางค์ค่ะ
ครับ
แล้วก็เหมือน ECF จะติดสแกนเราตั้งแต่วันที่ 29 มิถุนายนค่ะ
มันเป็นหุ้นทรง ลักษณะแบบ ลงมาต่ำสุดแล้วก็ลุ้นกลับนะ
ค่ะ
สำหรับ ECF ครับจุดที่ตั้งข้อสังเกตของวันนี้ก็คือว่า ECF มีวอลลุ่มเข้านะครับ21 ล้านแล้วก็ขายออกนิดหน่อย4ล้านนะครับตั้งข้อสังเกตตรงนี้ก็เลยดูน่าสนใจเดี๋ยวไปดู time frame week เขานิดนึง
ไม่อันนี้ time frame week
อ้าวตะกี้ time frame week เหรอ
ใช่
อ้าว time frame day นี่ time frame day ก็มีวอลลุ่ม21 ล้านเหมือนกันนะครับ
ตัวต่อไปเลย
ตัวต่อไป Pro N
โลเอ็นราคา 4 บาท 58 สตางค์วันนี้ถือว่าไซด์เวย์สะสมค่ะ
ครับ Pro N เป็นหุ้นค่อนข้างซิ่งนะแล้วก็ จุดที่น่ากลัวก็คือเวลาขึ้นแล้วก็เขาจะนี่ตรงนี้เห็นไหมทิ้งไส้ยาวนะครับ
ค่ะ
สำหรับเพื่อนที่อยู่ในกลุ่ม ในกรอบนะครับกรอบล่างจะเป็น450นะครับถ้าหลุดก็ไม่น่าสนใจละ กรอบบนจะเป็น ตอนนี้อยู่458ใช่ไหมกรอบบนจะเป็น 4.68 นะครับอยู่ในกรอบนี้นะครับสำหรับ Pro N ครับ
โลเอ็นเป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับเทคโนโลยี ภาพรวมบริษัทขาดทุนแต่มีปันผล มี Value Ready อยู่ที่ 6 ล้านบาทค่ะ แนวรับ 4 บาท 48 สตางค์ แนวต้าน 4 บาท 68 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 4 บาท 78 สตางค์ค่ะ
ตัวต่อไปครับ Sonic
โซนิกราคา 1 บาท 76 สตางค์ บวก 6 สตางค์ค่ะ
ตัวนี้เหมือนจะเคยติดสแกนเรานะใช่ไหม ลูกเด็กกลับไปดูไหม
กลับไปดูแต่ว่าไม่เห็นอะ
เหรอมันติดสแกนบ่าย
ติดสแกนบ่าย
สแกนบ่ายของเรานะครับ เมื่อวานใช่ไหมหรือวันก่อนเนี่ยเพื่อนที่อยู่ในกลุ่ม YouTube จะรู้นะครับ
ค่ะ
โอเค นี่ก็เป็นหุ้นทรงในกรอบเหมือนกันกับ Pro N นะครับกลุ่มเดียวกันเพราะว่าค่อนข้างซิ่งนะครับ จุดล่างสุดจะเป็นกรอบล่างจะเป็น1จุดประมาณ70 1.70 นะครับกรอบบนจะเป็น
ค่ะ
1.88 นี่แหละครับนะ
ค่ะ
ครับ
โซนิกเป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับบริการขนส่งโลจิสติกส์ ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี Value Ready อยู่ที่ 7 ล้านบาทค่ะ แนวรับ 1 บาท 70 สตางค์ แนวต้าน 1 บาท 82 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 1 บาท 88 สตางค์ค่ะ
พอดู เขาออกทรง rebound กลับตัวนะสำหรับโซนิกนะครับก็
ใช่ค่ะ
ตอนนี้น่าจะสลัดเมาให้ได้ก่อนนะครับต้าน 1.89 ครับถ้าเบรกได้ก็ไปลุ้นอีกรอบหนึ่งที่ 2 บาทครับสำหรับโซนิกครับเดี๋ยวพ่อขอดู
2 บาท
volume เขานิดนึงนะครับ มี volume ก็ยังไม่น่าสนใจนะส่วนตัวพอนะ วันนี้สังเกตดีๆจะเห็นว่า NVDR ไม่มีเข้าเลย
ไม่มีค่ะใช่
ครับ
ต่อไปเป็นหุ้นวอลเลน
ตัวต่อไปนะครับ หุ้น warrant ครับตัวนี้ติดสแกนมาหลายรอบแล้วแต่ก็ยังเดินทางอยู่นะครับ
ค่ะ
ตอนนี้น่าจะพยายามยืนระยะให้ได้ครับ Leo Warrant 1ครับ
ลีโอวอลเลน1ราคา1บาท2สตางค์บวก19สตางค์ค่ะ
น่าจะพยายามยืนที่1 บาทให้ได้ก่อนนะครับแต่ว่าจุดที่ตั้งข้อสังเกตของ
1 บาท
Leo ก็คือว่าเขา ลุ้นเบรกที่1บาท6สตางค์นะครับถ้าเบรกได้ก็ไปลุ้นเบรกอีกรอบที่1บาท18ครับสำหรับ
ค่ะ
Leo แต่ว่าตั้งข้อสังเกตตรงนี้
วอลลุ่ม
volume ไม่ค่อยเยอะนะครับ ก็ค่อนข้างซิ่งด้วย
ใช่
ครับแต่ว่า time frame day เขาจะสวยพอดูนะ time frame day เอ้ย time frame week เขาจะสวยมันจะเป็นทรง time frame week เขาจะเป็นทรงแบบว่ายกขึ้นมาเตรียมตัวเตรียมกลับเพราะว่าจุดสูงสุดของเขาจะเป็น2บาทใช่ไหม
ยกโล ใช่ค่ะ
นี่ก็ต่ำสุดตรงนี้จะเป็น40กว่าสตางค์แล้วก็ดันขึ้นมาเรื่อยนะครับไปลุ้นเบรกที่1บาทให้ได้ก่อน
ค่ะ
สำหรับ Leo Warrant 1ครับ
ลีโอวอลเลน1มี value รายอยู่ที่13ล้านบาทค่ะ แนวรับ95สตางค์แนวต้าน1บาท6สตางค์ถ้าทะลุได้จะเป็น1บาท18สตางค์ค่ะแล้วก็ ลีโอวอลเลน1เนี่ยติดสแกนเราวันที่7มิถุนายนแล้วก็หุ้น
ยังเดินทาง
ใช่แล้วก็หุ้นสามัญของเขาก็ติดสแกนวันที่5กรกฎาคมค่ะ
ครับ
ใช่
เราก็พยายามจะคัดหุ้นแบบ หุ้นที่มีสัญญาณทยอยเข้าเก็บเรื่อยๆนะครับว่าเพื่อนคนไหนที่เก็บไปแล้วก็ให้รอนิดนึงนะครับ
ค่ะ
บางทีสัญญาณเขาไม่เต็มก็จะสะสมไปเรื่อยๆก่อนครับตัวต่อไปครับแอป Pure Warrant 3
IPO Warrant 3ราคา75สตางค์บวก2 สตางค์ค่ะ
ตัวนี้ติดสแกนเราเมื่อวานใช่ปะ เป็น Warrant ติดสแกนเมื่อวานไปดูป่ะ ได้ดูไหม
ไม่ได้ดูอันนั้น A5
เอาอันนั้น A5 หล่นเยอะเลย มีสัญญาณคุณหลอกดาว โอเคFPO Warrant 3นี่ติดสแกนช่วงบ่ายของวันนี้นะครับโอเค
อ๋อโอเค
ตอนนี้ก็ยังเป็นทรงไม่ เป็นยกโลขึ้นมาเฉยๆเดี๋ยวพอดูตรงนี้ Time Frame Day ครับจุดต่ำสุดจะเป็น63สตางค์ครับไป ลุ้นเบรกแรกที่79สตางค์แล้วก็มีเบรกใหญ่อยู่ที่ 91 สตางค์ครับสำหรับ
ค่ะ
Appeal Warrant 3ครับ
Appeal Warrant 3 มี Value รายดีอยู่ที่ 2 ล้านบาทค่ะ แนวรับ 71 สตางค์ แนวต้าน 79 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 81 สตางค์ค่ะ
ครับ ต่อไปนะครับ
ต่อไปเลย
เอาละอีกตัวนึงคืออะไรอ๋อ PSTC
PSTC Warrant 2 ราคา 18 สตางค์ บวก 1 สตางค์ค่ะ
วันนี้ขึ้นไปสูงสุดที่ 21 สตางค์นะ แล้วก็ลงมาปิดที่
ค่ะลงมาปิด
18 สตางค์แต่ว่าตั้งข้อสังเกตตรงนี้ก็คือมี banker เข้าเก็บนะ ต้องไปดูหุ้นสามัญเขาด้วยนะครับ Time Frame Day จะเป็นทรงแบบนี้ครับ เป็นทรง sideway แล้วก็ขึ้นแท่ง 21 สตางค์แล้วก็ทิ้งไส้ไปรอเบรกที่ 24 สตางค์นะ
ค่ะ
ถ้าเบรกได้ก็ลุ้นกลับตัว แต่ว่าจุดที่สวยของเขาก็จะเป็นตรงนี้ครับไฮเกน
โอเค
อาชินะครับ เดี๋ยวพ่อไปดูตรงนี้นิดหนึ่ง
PSTC Warrant 2 มี Value รายดีอยู่ที่ 800,000 บาทค่ะ แนวรับ 15 สตางค์ แนวต้าน 21 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 24 สตางค์ค่ะ
PSTC Warrant 2 มี volume ซื้อเข้า 3 ล้าน ขายออก 1 ล้านนะครับ ATC 107,000นะครับ
โอเค
ก็ยังไม่สวยเท่าไหร่ แต่ว่าจุดที่ตั้งข้อสังเกตก็คือว่าเขาขึ้นไปเบรกที่ 21 สตางค์คือมันเบรกเส้น EMA
EMA
89 นะครับ
โอเค
ตรงนี้นะครับ
แล้วก็มีหุ้นสามัญของเขาติดสแกนในวันที่ 3 กับวันที่ 4 กรกฎาค
เขามีข่าวด้วยนะ
ม นี่
PSTC ครับ จากข่าวหุ้นนะครับ เขาบอกว่าอะไร
เขาบอกว่าเด้งแรง 14% ส่งซิกครึ่งปีหลังสดใส ลุกข
ลุกขยาย
ยายธุรกิจ LNG ตั้งเป้ายอดขายก๊าซปีนี้โต 30% มั่นใจทุกกลุ่มธุรกิจเติบโต มุ่งเป็นผู้นำให้บริการทางด้านธุรกิจอย่างครบวงจร
ครับ
แล้วก็ลดต้นทุนการผลิตค่ะ
ข่าวจาก
ข่าวจากข่าวหุ้น
หมดข่าวหรือยังมีบิ๊กล็อตด้วยใช่ไหม
มี
ครับมีตัวอะไรบ้างครับ
สิริจำนวน 146 ล้านบาทค่ะ
เอาก็ต้องดูสิริก่อนนิดนึงสิริ volume มี ATC 84 ล้าน
ค่ะ
นะครับตัวนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับแต่ว่าจุดที่ไม่สวยก็คือขายออกมากกว่าซื้อเข้านะครับสำหรับสิริครับต่อไป
ใช่ กิฟต์จำนวน 53 ล้านบาท
อ๋อ เห็นเขาเปลี่ยนชื่อนี่ใช่ไหมมีข่าวเปลี่ยนชื่อนะครับว่าไปร่วมทุนใหม่อะไรสักอย่างมันมีข่าวย้อนกลับไปตรงนู้นที่เรามีข่าวไว้เราเห็นวอลลุ่มมันทยอยเข้าสะสมนะครับตรงนี้นะครับที่เราเห็นว่าสะสมก็คือเป็นตรงนี้เขาขึ้นแท่งตรงนี้มาเราก็เลยบอกว่าอ้าวหุ้นมันมีวอลลุ่มนี่มาตั้งแต่วันนี้แหละนะครับแต่ว่ายังไม่เดินทางนะครับก็ไปลุ้นพรุ่งนี้เนาะ
ค่ะ ใช่ ค่ะ ใช่
สำหรับกิฟครับ
อีกตัวหนึ่งก็คือบ้านปูจำนวน 48 ล้านบาทค่ะ
ดูไหมเนี่ย ไม่ดูหรอกโอเคครับ
ไม่ดูหรอก <laughs> หมดแล้วหมดแล้วค่ะ
หมดหรือยังครับมีหุ้นติด Cash Balance ไหม
เหมือนจะมีตัวหลุดประมาณวันที่13 14 ประมาณนี้ใช่
34 พวกมาลีพวกอะไรใช่ไหม
NC อะไรสักอย่างประมาณนี้
NC มาลี
เออใช่ค่ะ
พวกนี้ครับ โอเค ไม่มีแล้วเนาะ
ไม่มีแล้วค่ะ
หุ้นซิ่งดีฤทัยโชคดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ